สบายดีสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องวิสกูสุขคนหรือว่าสิเป็นพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวาสนาอีกแล้วพี่น้อง สาวาสนาสิพามา เพิ่งเอื้อยคนหนึ่งขึ้นก็เป็นแม่ฮ้างเนาะพี่น้องเนาะกาบ่ฮู้ว่าซื้อเอื้อยขึ้นซื้อหยังสาวาสก็บ่เคยมาเนาะต้องเข้าก็เข้าไปถามเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องว่าเอื้อยขึ้นจะซื้อหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวาสก็มาเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้ถามซื้อเอื้อยขึ้นเขาก็สิเข้าไปถามพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าไปถามเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเอ้ยซื้อหยังเด้เนาะเอามาหอเทือนเอ้ยกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าเนาะเอื้อยเพิ่นก็นั่งท่าเนาะ โดยเราก็สิได้ถามชื่อเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่ายังบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะ
กะบ่ สบายดีเอ้ยสบายด
โดยสบายดีเอื้อย
โดยสบายดี
ชื่อหยังเนาะ
ชื่อเอื้อยลม
เอื้อยลม
ซื้อดมเนาะ
โดย
อายุจักปีล่ะ
สามสิบแปด
สามสิบแปดปี
อายุเอ้ยก็สามสิบแปดเนาะพี่น้อง
โดย
คือเอื้อยนี่เป็นแม่ฮ้างบ่
โดย โดยเป็นแม่ฮ้าง
คือเอื้อยก็มีลูกมีหยังแน่ล่ะบ่ล่ะ
มีลูกสองคน
ผู้หญิงเบิดบ่
ผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
อ๋อจักปีล่ะ
ผู้ใหญ่หะสิบแปดผู้น้อยสิบหก
อ๋อ ยังเรียนกูคนบ่
บ่ได้เรียน
ออกแล้วเนาะ
ออกบ่แล้วโดย
โดย
นี่เอ้ยมาอยู่นี่เอ้ยอยู่เฮือนไผนี่นะ
อยู่เฮือนหมู่เฮือนเอื้อย
บ่แม่นเฮือนเจ้าเนาะ
บ่บ่แม่น
มาหลิ้นบ่
โดยมาหลิน
นี่น้ำหมูเฮือนเอ้ยแล้ว กะอันแต่ละมื้อเอ้ยไปเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
ก็คันมีคนแบบว่า สั่งผักสั่งหญ้าก็เอาผักเอาหญ้าไปขายไปขายอยู่ตลาดนั่นแหล้ว
อ๋อคือ
โดย
พอได้
เอื้อยปลูกผักขายบ่
โดยพอได้ซื้อพอได้ซื้อได้จ่ายพอได้กินในครอบครัวอยู่กับลูกสองคน
โดย
อ๋อ ก็แม่นความเอื้อยเพิ่นเนาะ
ก็พอได้หาเงินหาคำเนาะเอ้ย
โดยพอได้เลี้ยงลูกสองคน
เพราะว่าก็
โดย
เพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โดย
เป็นได้เอ้ยป้ากับผัวเจ้าน่ะมาจักปีแล้ว
ป้าได้สามปีแล้ว
โดยสาเหตุที่เลิกลาเดะ
โดย
สาเหตุที่เลิกลาเพิ่นก็ติดเหล้าติดยาเพิ่นก็เวลาขอเงินบ่ได้เพิ่นก็ตีก็ฆ่า
อ๋อ
โดย
ก็คือเพิ่นบ่ดีเราก็เลิกลาเนาะ
โดยบ่ดีเราก็แยกกันอยู่เราก็หาคนใหม่คนที่เข้าใจเราแหละ
โดย เราก็ต้องหาสิ่งที่ดีให้ตัวเองเนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
แต่เอ้ยก็สิพร้อมเปิดใจอยู่บ่
พร้อมแล้วเนาะว่าอยู่ไปยังวะ โดย
เอ้ยคือเปิดใจเนาะพี่น้องเนาะ
ก็คือพร้อมเปิดใจแหล้วเนาะ
มีคนที่ถูกใจมาหับมาเลี้ยงมาเบิ่งเราก็เอาเราก็บ่ว่าหยังบ่ติแบบ
โดย
โดย
ประมาณอายุสี่ห้าสิบคันแบบว่า ระดับสามสิบลงมาเลยบ่มักคนเด็กน้อยเด้บ่มัก
โดย
โดย
คนน้อยเด้
อายุก็น้อยกว่าเจ้าเนาะ
โดย
ขอโทษด้วยเอ้ยอันน้องลืมพี่นี่อายุเอ้ยเท่าไหร่นะ
สามแปด
สามสิบแปดเนาะ
โดย
โดย
ก็เอ้ยขึ้นก็มักอายุสี่สิบขึ้นไปบ่เอ้ย
สี่สิบขึ้นไปห้าสิบ
โดย
โดยคันคือมักนี่สเปกแบบมักแบบนะ
สเปคแบบใหญ่ๆสูงๆเด้แบบเป็นโตเด้อวบๆเด้
อ๋อ
บ่มักคนจ่อยเด้
คือลมได้เบิดบ่หนุ่มไทยหนุ่มลาวหยังกะ
โดย ส่วนหลายมัก
ส่วนหลายหนุ่มหนุ่มไทยหรือว่าต่างประเทศ
ขึ้นมักหนุ่มแบบต่างประเทศที่เนาะ
อ๋อสิไปทางหนุ่มไทยกับต่างประเทศหลายกว่าเนาะ
โดยโดย
บ่มักเนาะ
คนลาวก็เคยเอาไอ้เนาะเอ้ยเนาะก็อยาก
โดยคนคนลาวก็
ลองเบิ่งคนประเทศใหม่
โดยคนลาวเคยเอาแล้วเพิ่นก็ คันว่าเอามาเป็นคู่เป็นครองก็ ก็ก็มันก็ขึ้นกับคนส่วนหลายก็ดีอย่างก็บ่ดีอย่าง
โดย
ชีวิตคู่เฮาถ้าผ่านโตโตที่ผ่านมาแล้วนี่บ่ดีเฮาจังแยกกันอยู่
โดย
ถ้าคอเพิ่นบ่ได้แล้วเพิ่นก็ตีเพิ่นก็ด่าไว้ว่าด่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะ
โดย
โดย
ก็เลยแยกกันอยู่ลูกก็เลี้ยงเอาอยู่สองคนกับลูกเลยย่า
อ๋อ โดย
โดย
หาค้าขายพอได้สู่ลูกกินแต่ละมื้อละยามัน
โดย โดยคือเราก็อยากได้คนมาสร้างมาสานำกันเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดยมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนี่แหละเฮ็ดเฮือนก็ยังบ่แล้วถ้าลูกใหญ่หาเงินหาทองได้บ่แล้ว
อ๋อ
โดย
คือลูกเอื้อยก็อยู่เรือนบ่เดี๋ยวนี้
ลูกก็ผู้หนึ่งก็ไปหาเงินแล้ว
อ๋อ
ผู้ที่สองก็ไป หาเงินก็อยู่น้ำจีนน้ำตลอดตลาดหาขายเครื่องน้ำจีนนั่นแล้วผู้ที่สองก็ใหญ่เข้าไปไปแล้ว
อ๋อ
โดย
โดยคือเดี๋ยวนี้ก็อยู่คนเดียวบ่
เขา โดยอยู่คนเดียว <coughs> แบบตื่นแล้วไปค่ำแล้วมาเนาะหมอผู้น้อยนะหมอผู้เอ่ยนะ
โดย
อ๋อ
ไปแล้วไปไปไกลแล้วเอ่ย
อ๋อ
โดย
โดย ก็คือ
สมมติว่าอันผู้บ่าวไทยมาหาเอื้อยเอื้อยก็สิยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
โดยก็ยินดีเลยเนาะ
โดยสมมติว่าเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำเอื้อยก็สิไปอยู่บ่
โอ้ยขอโทษหลายๆได้ไปบ่ได้
ค่าลูกค่าเต้าเนาะเอื้อย
โดยบ่มีไผอยู่ในเฮือนเด้พ่อเพิ่นก็เสียแม่เพิ่นก็เสียแล้วบ่มีไผอยู่
โดย
อยู่แต่กับลูกบ่ได้มีไผ
โดย คันคือเพิ่นอยากให้ไปอยู่นำนี่ก็เอื้อยก็คือสิไปบ่ได้เนาะ
ไปบ่ได้ขอโทษหลายๆโดยเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นมาหาไปมาหาสู่นี่ได้ถ้าว่าไปหาเพิ่นแล้วไปบ่ได้จ้าดีเลย
มีแต่มาขึ้นมาหาเที่ยวหาก็ได้เนาะพี่น้อง โดย
โดย ก็คือคันไปคือสิไปบ่ได้เนาะคัน
ไปบ่ได้
คันคือเพิ่นอยากมักฮักเรา
บ่มีคนที่อยู่เฮือนอยู่บ้านเด้
โดยก็ให้เพิ่นมาเยี่ยมมายามเราได้เนาะคันเพิ่นมักฮักเนาะ
โดย โดยโดย
ก็คันคือสิมาโอ้ลมมันกันนี่ก็ก็ มาหากันก่อนเนาะก็เบิ่งใจกันไปก่อนเนาะ
โดย โดยโดย
แต่เอื้อยก็มีโทรศัพท์อยู่บ่เอื้อย
ก็บ่มีแลเนาะ
ก็ยังบ่มีเบอร์มีหยังเนาะบ่มีเบอร์บ่เอื้อย
มี มีแต่โทรศัพท์มือถือนี่แล้ว
แต่ก็บ่มีเพจมีหยังเนาะ
อ๋อ
บ่มียังบ่มี
ก็ยังบ่มีเนาะ
โดย
โดย
ฟังเด้อสำหรับหนุ่มไทยหรือต่างประเทศที่มักเอื้อยเพิ่นก็ก็ให้ติดต่อมาทางเราก่อนเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่มีเนาะ
ทางเฮาก่อนก็ได้เพราะเอื้อยเพิ่นมีแต่เบอร์เนาะโทรเนาะเพิ่นก็บ่ได้เอาโทรศัพท์มาซ้ำจักมื้อนี้
โดย บ่ได้เอามาซ้ำ
อ่านขึ้นมาเล่นเนาะพี่น้อง
อ่า เพิ่นก็บ่ได้เอามาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยมาลิ้นซื่อ
ก็คือสำหรับผู้ใดที่มักก็เอื้อยเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ
เอื้อยเพิ่นก็ เอื้อยเพิ่นก็มักค้าขายอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอื้อยขึ้นค้าขายขายผักขายหญ้าพี่น้องเอ้ย
ๆโดยมาค้ามาขายอยู่
โดย
ถ้ามีคนมาสร้างสาหาอยาก ลงทุนลงฮ้อนให้ขึ้นก็คือสีคักเพราะเอื้อยขึ้นก็มักค้าขายเนาะพี่น้องเนาะ
ก็คือสิดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
โดย
อ่ะ
ก็คือสำหรับผู้ใดที่มักเอื้อยเพิ่นก็เอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
โดย
ติดต่อทางเฮาก่อนก็ได้
เนาะโดย
และอันตะพักเราต้องไปซื้อบ่เอ่ยคือเจ้าปลูกเองบ่
ปลูกเองเนี่ยแล้วก็ไปซื้อกับสวนเพิ่นแล้วก็ไปส่งเด้
โดย
ไปส่งแล้วเธอก็มีคนเอาเขาก็ส่งแล้วเขาก็มาบ่มีคนแบบบ่มีคนสั่งเขาก็ไปนั่งขายค่ำแล้วเขาก็ขึ้นมาหา
อ๋อ
โดย
หกโมงก็ขึ้นมาฮอดยามเฮ็ดแลงเฮ็ดงานแล้วก็ขึ้นมา
อ๋อ
เห็นให้เห็นหน้าอยู่บ่เอ่ยกะ
อันก็เฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดนำเอื้อยหั้นแหละพอได้กิน
คุ้มกินอยู่บ่แต่ละปีได้จัก
อ๋อ
ก็
สอบ
ก็กุ้มอยู่ได้ปีละร้อยแบบคนบ่หลาย
โดย
อ๋อ
เด้
พอคุ้มกินขึ้นก็เฮ็ดน้ำเอื้อยขึ้นเนาะให้เนาะ
โดย เฮ็ดนำเอื้อยพอได้กินดีกว่าเฮาอยู่ละล่า
โดยก็แม่น
โดย
เฮาบ่มีไผหาเด้
ความเอื้อยเพิ่นเนาะ โดย
โดย
แม่เฮาต้องเป็นหลักตัวเองเด้จังได้เด้แม่เฮามีลูกอยู่
โดย
โดย
เด้ซะถ้าเฮาบ่เฮ็ดนี่ก็ได้แต่ว่าเฮาลำบากหาซื้อกินนะเด้ซะ
โดย
โดย
ไผสิหาเงินให้ลูกก็พอแต่กุ้มซุมเพิ่นได้ลูกก็ดี
โดย
โดย
เพิ่นก็ยังบ่ได้เป็นตนเป็นโตยังน้อยอยู่เนาะอายุสิบหก สิบแปดปียังบ่ได้หยังเนาะ
โดย
โดย ก็คือแบบ
แต่บ้านเอื้อเอื้อยขึ้นนะอยู่
เอื้อยเพิ่นก็อยากได้เสาหลักมาช่วยดูแลเนาะ
เอื้อยอยู่บ้านอย่างน่าเอื้อยอยู่อยู่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
อยู่บ้านจอมเพชรน้อย
บ้านจอมเพชรน้อยเนาะ
ขึ้นอยู่บ้านจอมเพชรน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็เอื้อยเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างลูกสองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็คือก็ขาดเสาหลักเนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
ก็อยากมีเสาหลักมาช่วยทำมาหากินมาสร้างมาสามาดูแลครอบครัวช่วยกันเนาะ
โดย
ก็คืออย่างว่าเนาะฮักเราก็ต้องฮักลูกเรานำเนาะ
โดย
โดย
ก็ต้องรับได้เนาะคันคือมีพ่อฮ้างพ่อหม้ายหยังมามักเอื้อยเอื้อยก็สิรับได้อยู่บ่
รับได้อยู่
ก็รับได้เนาะเพราะว่าเราก็คือ
ว่างรับได้เบิดเนาะพี่น้อง
โดย
กันเนาะ
โดย
ก็รับได้คือกันรับได้เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอื้อยเพิ่นก็ แต่ก็คันอายุก็สิสี่สิบขึ้นไปเนาะสี่สิบห้าห้าสิบบ่เอ่ย
โดยโดย โดย
โดย
กินข้าวกับหยังเอ่ยมื้อนี้นะ
กินข้าวกับมื้อนี้บ่ได้กินข้าวกินหมี่
กินมีแทนมื้อนี้
อ๋อกินมีเนาะโดย
โดย แบบบ่อยากข้าวกินข้าวบ่แซ่บเลย
เลย
โดย
เอื้อยเพิ่นก็เป็นคนสิอวบๆแม่เนาะพี่น้องเนาะเอื้อยเพิ่นก็
โดย
ก็สำหรับก็อวบๆขาวๆเนาะก็
โดย
โดย
สิถูกใจหนุ่มไทยหลายๆคนอยู่พ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เพราะว่าทาง เอฟ ซี เฮาก็เม่นอยู่ว่าเออมีสาวอวบบ่มักสาวอวบก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดย
ก็มีคนเม่นมาถามอยู่ เอฟ ซี เนาะ
เพื่อนเอื้อยเฮ็ดก็ยังบ่ได้แล้วแม่นบ่เอื้อย
โดยยังบ่แล้วยังหลังคายังคานยังหลายอย่างอยู่
ยังหลายอย่างเนาะ
ยังบ่ทันแล้วเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็อยู่เพื่อนหลังเก่าก่อนเนาะ
โดยอยู่เรือนหลังเก่าก่อน
เพื่อนหลังเก่าเจ้าก็อยู่กับพ่อกับแม่ตะกี้พุ่นบ่
โดยแต่อยู่กับพ่อกับแม่ตะกี้แล้วเพิ่นเสียแล้วก็อยู่กับลูกบัดนี้
โดย
อ๋อ
อันเฮือนหลังเก่าเจ้าสร้างเจ้าเองหรือว่าสร้างกับผัวเจ้าตะกี้
บ่เรือนหลังเก่าแต่แต่พ่อแม่เพิ่นสร้างมาพู้น
เฮือนเจ้าเฮ็ดปัจจุบันนี่นะ
แต่เรือนเฮ็ดปัจจุบันนี้บ่มีบ่มีหยังเลยกับผัว
มีแต่เจ้าสร้างเองเนาะ
อ๋อ
โดย
เอื้อยเพิ่นก็เก่งเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่น
สร้างสาเองเนาะ
โดย
ก็ทั้งเลี้ยงลูกหาเงินได้ส่ำนี้
สร้างเอง โดย
ก็คันมีคนมาสร้างมาสาซอยคือสิเป็นดีแฮงเนาะ
ก็ถือว่าเก่ง
โดยก็
โดย
ก็หาคนมาสร้างมาสา
แล้วสิแล้วไวอยู่
โดย เพราะว่า หาคนเดียวมันก็เมื่อยเนาะเอื้อยเนาะคือคือว่าแหละ
โดยโดย บางครั้งก็ท้อใด
อ๋อโดย เพราะว่าเราก็ทำมาหากินคนเดียวเนาะ
โดย
มันก็อยากมีกำลังใจแหน่ช่วยพากันหาเนาะ มันก็สิดีกว่านี้อยู่
โดย
คือลูกเพิ่นไปหาเงินก็สิพอจะได้กุ้มตัวเองเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าก็สิบหกกับสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ
เอื้อยหมอเอื้อยสิบหกหมอน้องสิบแปด
โดย
อ๋อ
มาถามอยู่มื้อนั้นลูกชายว่าตัวนั้นลูกชายเจ้าเนาะ
โดยลูกชายเลยแต่เพิ่นเป็นกระเทยได้
อย่างพ่อจากหุ่นน้อยๆวาง
อ๋อ
ว้ายเล็บมือเล็บตีนเพิ่นนี่ค่ะว่าบ่ติดใจเพิ่นให้ได้
ๆโดยจังพ่อจังว่า
ต้องย่องเพิ่น
โดย
คุณวาง
ต้อง ต้องฮ้องเพิ่นว่าหญิงได้ลูกหญิงได้คันฮ้องเพิ่นบาดโธ่ แม่ก็สร้างได้เพิ่นด่าแล้วได้
<laughs> น้องมัก
โดยโดยเพิ่นให้ได้
ก็คือใจเพิ่นก็เป็นหญิงเนาะ
โดย เครื่องกับเครื่องผู้หญิง ใส่ของผู้หญิงเบิดทุกอย่างเกิบคือกัน
โอ้ย
โดย
ขึ้นมักแก่จิตใจเป็นแม่ยิ่งเนาะเอ้ยก็ดีแล้วลูกเป็นซั่นเพราะว่าย่านเขาไปบ่ดีทำใจเป็นผู้ชายนั่นกะ
โดย โดยแม่นละบ่
เฮาขึ้นก็บ่มีพ่อเด้
ข้อยข้อย โดยข้อยบ่ไปไสข้อยกินแต่ตำข้อยกินแต่ประเภทประเภท ไปกับผู้หญิงข้อยกินแต่ตำข้อยกินแต่แบบว่าคือผู้หญิงมักกับเพนออกกับเพนม ข้อยบ่ไปกับผู้ชาย
โดย
มีแต่แฟนเพิ่นนั่นแหละเพิ่นไปนำ คนอื่นเพิ่นบ่ไป
<laughs> ขึ้นก็มีแฟนอีก
โดยเพิ่นมีแฟนแล้ว
อ๋อ
<laughs> แต่ละมื้อเอ้ยก็มีแต่เป็นขายผักมาได้เอ้ยก็มาหาเล่นน้ำหมูเทื่อกะติ
โดยขายผักมาแล้วก็มานั่งลิ้นนำหมู่ สำได้สำหนึ่งแล้วก็เมื่อเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายก็เป็ดก็ไก่อยู่เฮือน
โดย
อ๋อ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำถ้าลูกมาแต่เวียกหมอ
โดย
โดย
น้อยนะ
โดย คือสำหรับคลิปนี้เราก็ได้โอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นนานพอสมควรแล้วเนาะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสามารถกาได้โอ้ได้ร่มกับเอื้อยขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสามารถกาเอื้อยขึ้นก็ยังบ่มีเบอร์โทรขึ้นมีแต่เบอร์โทรเนาะพี่น้องแต่ขึ้นก็เอาโทรศัพท์บ่ได้เอามามื้อนี้ขึ้นมาเล่นเฮือนโมมื้อนี้
โดย
กา ขึ้นบ่มีเพชรขึ้นว่า
ยังบ่มีโทรศัพท์ใช้
ก็เอื้อย เอื้อยขึ้นก็เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
ก็มีคนมาหามาร่มกะขึ้นกะยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ใจขึ้นนิ่นๆไปขึ้นก็อยากนิ่นแบบว่าวไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะเพราะว่า
โดย
ว่าวคนลาวเพิ่นก็เคยเอามาก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
กาสามารถกาได้ร่วมกับเอื้อยขึ้นเป็นเทิงเติบได้ สามารถกาสิได้ร่ำลาเอื้อยขึ้นมันนี้ก็สามารถกับบ่ได้มีอย่างไรบ่ได้ซื้ออย่างมาฝากเอื้อยเราก็มีน้ำจิตน้ำใจนี้แน่นอนเนาะเอื้อยเนาะพอเอื้อยได้ซื้อกัน
โดยโดย
ข้าวต้มขนม
โดยโดย
ให้ลูกกินเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
กาสามารถก็ให้เอื้อยขึ้น พอได้ซื้อกระต้มขนมมาเอื้อยอะ
โดยใจ
สามารถก็มีหยังให้หลาย สบายดีเอ้ย
โดยสบายดี
โอเคพ่อพี่น้องเพราะว่าสาวาสกะโอ้ลงมือเอื้อยขึ้นกะกะเฮิงเติบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอื้อยขึ้นกะเป็นแม่ฮ้างเปิดใจพี่น้องเอ้ยแม่ฮ้างลูกสองเนาะพี่น้องเนาะ กะเอื้อยขึ้นกะเว้าเป็นพอสมควรนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวแม่ค้าเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมาค้าขายนะพี่น้อง กะ บ้านขึ้นจากบ้านสาวเป็นสาวาสก็ลืมอีกแต่หา ขึ้นกับมาค้าขายขายผักขายหญ้าขึ้นก็เลยอยากเว้าเป็นน้อยๆนึงเอื้อยคนนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าว่า เอฟ ซี ผู้ใดสนใจเนาะ เอฟ ซี สวัสดิ์สนใจก็แม่นว่า ขึ้นติดต่อทางสวัสดิ์ก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเอื้อยขึ้นกับบ่มีเบอร์โทรเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เบอร์พี่น้องเอ้ยขึ้นบ่มีเพจพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโทรศัพท์ขึ้นก็เอาไว้เฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้เบอร์ขึ้นมื้อนี้ก็ขึ้นมาเล่นนำเฮือนหมู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถก็สิได้ร่ำได้ลาพี่น้องเมื่อบ้านเมื่อเฮือนเนาะพี่น้องพลก็ลงมิดตกอีกเลยพลก็เลยพี่น้องเอ้ยทางก็อยากเปื้อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขผู้สุขคนเบิดทุกหม่องทุกเจเบิดทุกหม่องทุกบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี